สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> แต่วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ 30 Minute Mission ที่ได้ประกอบเสร็จไปแล้วนะ แล้วอันนี้ก็คือแบบว่า จัดเต็มมาทั้งตัวนะ Full Armor <laughs> Full Weapon <laughs> ก็ จะมาบอกว่ามันเป็นซีรีส์ของเล่นที่ดีมากนะ โดยที่ เท่าที่เห็นตรงนี้เนี่ย แล้วก็เศษชิ้นส่วนที่เหลือที่มันไม่รู้จะประกอบตรงไหนเนี่ยนะ ก็คือใช้ไปทั้งหมด 3 กล่องนะ ก็จะมี Armor Assault Mega Version นะ ตัวนี้ ตัวสีเขียว ตัวสีเทาๆนี้ก็คือ Mass Produce Submachine Version นะ แล้วก็ Tank Version เนี่ยก็คือกลายเป็นชิ้นส่วนให้ตัวอื่นไปเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาดูแรงบันดาลใจของเขากันดีกว่านะ อย่างเจ้า Armor Assault ตัวนี้เนี่ย ตอนนี้ก็กลายเป็น V2 Assault Buster Armor นะ <laughs> ได้แรงบันดาลใจมาจากV2 Assault Buster Gundam นะ คือเขาก็มีปืนมีอะไร อันนี้มาจากรถถังนะ อันนี้เป็นปืนที่มาจากตัว Submachine นะ โล่นี่เราก็สร้างขึ้นมาจากรถถังนะ <laughs> มันก็โอเคนะ คือแบบ เจ๋งอะคือ นี่แล้ว <laughs> มีเกาะด้านข้างตรงนี้ด้วยนะ อันนี้มาจากรถถังเหมือนกัน ใช้ backpack เป็นรถถังกับตัว Submachine อย่างเงี้ยมารวมกัน คือชอบนะซีรีส์เนี้ยจริงๆถ้ามีเยอะกว่านี้นี่ทำได้สนุกกว่านี้อีกนะ ยังขาดตัวที่เป็นเครื่องบินกับเรือดำน้ำแล้วก็พวกชุดอาวุธนะ แต่ว่าก็คงไม่ซื้อแล้วแหละพอแล้วแหละ มันก็อิ่มตัวพอดีละ เนี่ยคือเขาเป็นของเล่นชุดที่มีศักยภาพนะเขามีรูที่แบบว่าให้เราสร้างสรรค์จินตนาการได้ดีมากนะ ตามตรงนี้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ เขามีชิ้นที่เหลือที่เราเอามาประกอบได้อย่างนี้เป็นชิ้นที่เหลือนะมาติดเหมือนเป็นปืนแล้วปืนขยับได้ด้วยนะเนี่ย เจ๋งมาก <laughs> ไม่ใช่ว่าติดโง่ๆแล้วก็แบบขยับไม่ได้นะเนี่ยปืนกลเงี้ยขยับได้ฮะ มันเจ๋งนะ เนี่ยเราก็ไม่ใช่ขยับได้แค่นั้นนะยังเอียงงี้ได้ด้วยนะ มัน สุดยอดจริงๆคือแบบมันเป็นซีรีส์ที่ดีมากนะ เนี่ยเอามาติดตรงแขนก็ได้นะแต่มันต้องมีแบบซื้อเยอะชุดกว่านี้ไงก็ถึงจะทำได้มากกว่านี้นะ เพราะงั้นตัวนี้ก็คือ V2 Assault Armor Mega Version <laughs> ก็เท่นะ แล้วเราก็ไปวางบนฐานเท่ๆให้เขาทำท่าบินนะ แข็งแกร่งสุดๆ เสร็จแล้วก็ชิ้นที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเหลือแล้วก็เลย เอามาทำเป็น กันแทงนะ <laughs> อันนี้คือ submachine gun tank ตอนแรกเนี่ยก็ บอกว่าไอท่อนเนี้ยมันเป็นท่อนที่เป็นท่อนฟ้าใช่ไหมเอาไว้ฟาดศัตรูใช่จริงๆแล้วไม่ใช่นะอันนี้คือ ปืนยิง beam นะ <laughs> พอติดตรงนี้ก็เป็นปืนยิง beam ทันทีก็เพราะงั้นอันนี้เป็นปืนยิง beam นะแล้วก็เอามือมาแปะหน่อยมันจะได้ไม่เหงานะแต่ว่ามือมันไม่มีหลังมือนะก็ไม่เป็นไรหรอกก็ติดไปขำๆเงี้ย แล้วก็ข้างหลังนี้ก็ติดล้อเข้าไปนะ เวลาเขาช่วยยิงใช่ไหม แบบเพื่อความมั่นคงเขาจะเอาล้อลงมาข้างหลังเงี้ย อึชเงี้ยแล้วค่อยยิง เป็นไงเฉียบขาดป่ะ <laughs> เอาขึ้นไป ก็ชิ้นที่เหลือมันก็เยอะอย่างนี้เลยนะคือมันไม่รู้จะไปแปะตรงไหนจริงๆบางชิ้นมันก็แบบเหมือนเอาไว้ประกอบในตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรามีหลายตัวมากกว่านี้นะเราทำได้เวอร์ยิ่งกว่านี้อีกนะ <laughs> อันเนี้ยมันจริงๆมันยังขาดหน่อยนะเพราะว่า คือเขาเป็นตัวที่ต้องบินไปสู้ในอวกาศใช่ไหม แต่เขายังไม่ค่อยมีเจ็ตเลยนะ จริงๆเขาต้องมีเจ็ตหน่อย แบบติดให้มันมี boost นิดนึงอ่ะ รับรองอย่างมัน <laughs> แต่ว่าก็คงจะแค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวจะไปประกอบอย่างอื่นให้ดูเป็นของเล่นอย่างอื่นแล้วนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะมาแนะนำว่ามันเป็นซีรีส์ของเล่นที่ดีจริงๆนะ ใครที่มีหลายตัวก็ แบ่งปันไอเดียได้นะ <laughs> ว่าแบบเอ้ยพี่ครับผมซื้อตัวนี้มาแล้วมันเจ๋งมากเลยมาประกอบรวมได้อีก แต่วันนี้ก็ ต้องจากลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ <laughs> แล้วไปเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อยนะ